สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ค่ะ จากเมื่อวานนะคะ ทองคำมีการปรับตัวลงมาที่บริเวณ 3,340 นะแล้วก็วันนี้นะคะมีการแรลลี่ขึ้นณราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,362 ก็ประมาณ 2,000 จุดนั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะทำการเทรดกันอย่างไรนะคะ โซน supply ด้านบนนะคะอยู่บริเวณ 3,390 นะคะ แล้วก็ 3,395 บวกลบประมาณ 500 จุดนะคะ วันนี้เราจะเล่นกันอย่างไร จริงๆ ราคาทองคำอ่ะมันลงมา เก็บแรงขึ้นต่อเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีลักษณะของ pattern ที่เป็น Double Bottom นะคะ ราคา drop ลงมาใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นเหมือนตัว W นะคะ next line บริเวณนี้แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ จริงๆถ้าดูคิดว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นมาได้ที่ 72 นะคะ เพราะว่ามันมีโซนที่บริเวณนั้นที่คนที่เขาจะรอดักขายเนี่ยก็คือบริเวณนี้อีกโซนหนึ่งนะคะ ส่วนกรอบด้านบนก็คือ 3390 เลยนะคะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่มันขึ้นมาแตะแล้วมันจะมีโอกาสไปทางไหนได้บ้างล่ะทูนะ เพราะว่าเมื่อวานทูก็เล่นช่วงประมาณ loop นี้นะคะ เล่นกลับไปกลับมานะ แต่ว่าก็สามารถกลับมา win ได้นะคะ ด้วยขนาด lot size ที่มันเพิ่มขึ้น แล้วก็รอบ1ถึง2นี่คือ loss นะคะ ส่วนรอบ3โอเค กลับมาได้นะ ส่วนแนวรับหรือแนว demand ที่บล็อกนี้นะคะ ก็ประมาณโซนที่เขาลงมาเมื่อวานเลยก็คือ 3341 3340 นะคะ341 3340 แล้วก็ กรอบด้านบนตรงโซนอยู่ประมาณ 4344 ประมาณนี้นะคะ ถ้า ราคาไม่สามารถ break out ออกไปได้ ก็อาจจะเป็น loop แบบนี้ เล่นออกไปก่อนนะคะ แต่ว่าทีนี้ถ้าสมมุติว่ามัน break out ได้จริงๆ และทูก็คิดว่ามันจะมีโอกาสที่จะ take ขึ้นไป 90 เลย เพราะว่าแรงดันที่ขึ้นมาจากตรงนี้มันยังไม่ loop นี้มันยังไม่จบนะคะ มันต้องขึ้นไปจบที่ข้างบนก่อน แล้วมารอดูว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีแท่ง แบบนี้ drop ลงมาแล้วชนะแท่งก่อนหน้าหรือเปล่า ถ้ามีก็ sell ต่อได้อาจจะลงมาใน loop นี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะรอ breakout นะรอเล่น B อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าโอเคแหละถ้าลงมาได้นะคะ แล้วถ้ามันมีแท่งที่เป็น นะเป็นลักษณะของสร้าง pattern บริเวณอย่างเงี้ยแบบ reversal เนี่ยทุกคนก็สามารถเก็บใน loop และเก็บในกรอบนี้ได้นะคะ ก็ วันนี้ให้โซนราคาไปก่อนละกัน เพราะว่าทูมองว่ามันค่อนข้างจะออกข้างนะคะ แต่ว่าเป็นออกข้างใน loop 2,000 เลยก็คือ loop ใหญ่ แล้วก็เราอาจจะหา pattern เล็กๆ เล่นใน loop นี้ไปก่อนนะคะ ก็คือ loop เนี่ยระยะ 2,000 เนี้ยไปก่อน เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันเกิด block base ใช่ไหมมีโอกาสที่มันจะแรลลี่ขึ้นก็มีนะ เพราะว่าตรงนี้โล่งๆเลยไม่ได้มีอะไรกีดขวางเลยมีแต่ข้างบนเลยนะคะ loop ก็อาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาเราเล่นอ่ะให้ลองใช้พวก PA แล้วก็ pattern เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกรอบอย่างเงี้ยเราต้องหา pattern ที่เป็น reversal หรือว่า PA ที่เป็น reversal นะคะ ที่มันกลับตัวเอามาเล่นในกรอบนี้นะ ที่ทัทูวิเคราะห์อยู่ตอนนี้คือ time frame 15 นะคะ แต่ก่อนหน้านี้คือ time frame 1 ชั่วโมงนะ ก็อาจจะอยู่ใน loop นี้ก่อน แล้วถ้าตลาดเริ่มเฉลยแล้วใน session นิวยอร์กนะคะหรือลอนดอนเนี่ย ถ้ามันเริ่มเห็นว่ามันเบรกไปสักเล็กน้อยแล้ว หรือว่าเอาให้ชัวร์นะคะ มอง PA ออกให้ชัวร์นะ บางทีถ้าทูแบบเข้าไปเล่นใน time frame เล็กอย่างเงี้ยเออบางทีถ้าทูเขาพลาดเหมือนกันนะคะ เราอาจจะต้องพอเข้าช่วงค่ำๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาแบบ time frame ที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้ลดในเรื่องของแนวรับแนวต้านที่มันไม่ได้แข็งแรง หรือว่าแรงที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะคะ แรงที่มันหลอกอย่างเงี้ยขึ้นไปสวิงหลอกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องเริ่มเปลี่ยน time frame มาเป็น time frame ใหญ่ ๆ ในการเล่นนะคะ ก็กรอบมีอยู่ประมาณนี้ แล้วถ้าในกรณีที่มัน break out ได้ เช่นเคยค่ะ เราต้องรอสัญญาณที่มันย่อแล้วก็ให้มีจังหวะที่เราเข้า หรือว่าถ้าใครได้ตั้งแต่ต้นทางก็ถือยาวไปเลย แล้วใช้กันหน้าทุนแล้วก็ถือยาวไปเลยนะคะ ส่วนฝั่งขาลงถ้าทูมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ลงมาชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเราลาก trend line อย่างเงี้ยขึ้นไปเนี่ยจริง ๆ มันไม่สามารถทำคือมันอาจจะไม่ได้สวยมากในการที่เราลาก trend line นะ แต่ว่ามันจะมีlow เห็นไหมคะ มันก็ทำ low ที่ขยับขึ้นเรื่อยๆไง แล้วก็พอมันลงมามันก็ไม่สามารถต่ำกว่าตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็โอกาสที่มันจะลงมันก็ยังไม่มีนะคะ อาจจะตามโครงสร้างไปก่อน แต่ว่าถ้าในลักษณะที่เขาย่อลงมา เราไม่สามารถผ่าน trend line ตรงนี้ได้ มันอาจจะบีบออกขวาไปก่อนก็ได้ แล้วก็ break out ด้านบนอีกทีนะคะ เดี๋ยวมารอดูหน้างานอีกที วันนี้ให้ดูค่อนข้างจะ 50-50 แต่ว่าก็ยังมี bias ฝั่ง buy นะคะ แต่ว่าต้องรอย่อแล้วราคาที่ถูกถึงจะเข้าซื้อเนาะ ก็แผนมีประมาณนี้นะคะ ช่วงที่มันเริ่มตลาดเฉลยแล้วเนี่ยถ้าทูจะมาอัปเดตในกลุ่มกันอีกทีนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็มีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถกดเข้าไปได้ โอเคสำหรับวันนี้ทัทูขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ทัทูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย